นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยของโน้ต YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Sukhoi Su-35 Fighter Jet ที่มีความยาวประมาณ หกร้อย คำตามที่คุณขอ ยินดีต้อนรับสู่ NK AutoHub แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดสำหรับทุกสิ่งเกี่ยวกับยานยนต์และการบิน เรานำเสนอรีวิวที่ละเอียดและน่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับเครื่องจักรที่เป็นตัวแทนของสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของการบินขั้นสูง สำรวจ Sukhoi Su-35 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมรัสเซียและการครองน่านฟ้า ออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศแบบหลายภารกิจขั้นสูง Su-35 มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัวที่โดดเด่น ระบบอวิโอนิกที่ล้ำสมัยและสมรรถนะการรบที่ไม่มีใครเทียบได้ ทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดบนท้องฟ้า Su-35 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นวิวัฒนาการของตระกูลฟลังเกอร์โดยมีการปรับปรุงอย่างมากมายที่ทำให้ยังคงอยู่ในแนวหน้าของสงครามทางอากาศสมัยใหม่ โครงสร้างอากาศยานได้รับการออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น ใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง และติดตั้งเครื่องยนต์ที่มีระบบบังคับทิศทางแรงขับขั้นสูง ช่วยให้มีความคล่องตัวและสามารถทำการบินเชิงกายกรรมที่ไม่มีใครเทียบได้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ Saturn เอ แอล ซี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอส ให้แรงขับมหาศาลทำความเร็วได้สูงสุดถึงมัค สองจุดสองห้า และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า สามพันหกร้อย กิโลเมตร ทำให้เหมาะสำหรับทั้งภารกิจระยะไกลและการรบระยะประชิด หัวฉีดแรงขับ สาม มิติช่วยให้ Su-35 สามารถทำท่าทางการบินที่น่าทึ่งซึ่งเครื่องบินขับไล่อื่นไม่สามารถทำได้ ทำให้ได้เปรียบอย่างชัดเจนในสถานการณ์การต่อสู้กลางอากาศ ความล่องหนและความอยู่รอดก็ได้รับการปรับปรุงในรุ่น สองพันยี่สิบห้า เช่นกันโดยมีการลดพื้นที่สะท้อนสัญญาณเรดาร์และติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อรบกวนและตอบโต้ระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเป็นจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งรวมเทคโนโลยีส่วนต่อประสานผู้ขับที่ล้ำสมัยเพื่อให้มีการตระหนักรู้สถานการณ์และการวางแผนภารกิจที่เหนือกว่าระบบเรดาร์แบบ อี บี เอส อี แบบแพสอ ซี โฟร์ ที่มีการสแกนอิเล็กทรอนิกส์ให้ความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายในระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง ความยืดหยุ่นในการติดอาวุธเป็นจุดเด่นของ Su-35 เครื่องบินขับไล่นี้สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภททั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น รวมถึงขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด และ อาร์ เจ็ดสิบสี่ ระเบิดนำวิถีและอาวุธโจมตีระยะไกลปืนใหญ่ภายในขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จี เอส เอช สามสิบถึงหนึ่ง ให้พลังทำลายล้างสูงในระยะใกล้ขณะที่จุดติดตั้งอาวุธ สิบสอง จุดสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดกว่า แปดพัน กิโลกรัม ทำให้เป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายภารกิจที่มีสมรรถนะสูง นอกจากสมรรถนะที่เหนือชั้นแล้ว Su-35 ยังถูกออกแบบเพื่อความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติการและความสะดวกสบายของนักบิน ระบบอวิโอนิกส์สมัยใหม่ช่วยลดภาระงานในภารกิจที่เข้มข้น ในขณะที่ห้องนักบินที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยเพิ่มสมาธิของนักบินในระหว่างการบินที่มีแรง G สูงระบบ Data Link ทำให้สามารถสื่อสารและประสานงานกับเครื่องบินลำอื่นและสถานีภาคพื้นดินได้อย่างราบรื่น ทำให้ Su-35 เป็นทรัพยากร